สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับผม IT GARK-GARK นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีวิธีการติดตั้ง Windows นะครับ Windows 10 นะครับผมหรือว่าจะใช้ติดตั้ง Windows อื่นๆ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่สำหรับวันนี้ผมจะมาติดตั้ง Windows 10 นะครับผมลงไปในเครื่อง macbook นะครับ ก็มีอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะครับผมก็จะต้องเป็นแฟลชไดรฟ์นะครับผมอย่างน้อย8 จิกนะครับผมก็แนะนำเป็น USB 2 นะครับ จะได้ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเป็น USB 3 เนี่ย เวลาเรา reboot เข้ามาตัวเครื่องอาจจะบูตไม่เจอแฟลชไดรฟ์นะครับผม ก็แล้วก็ไฟล์ที่เป็นไฟล์ Image นะครับ ไฟล์ Windows ที่เราดาวน์โหลดมานั่นเองนะครับ ที่เป็นนามสกุล ISO นะครับผม ก็มีอยู่ 2 อย่างนะครับที่จะต้องเตรียมนะครับ ส่วนตัว program นะครับ เราก็ใช้ตัว program ที่อยู่ใน Mac OS ได้เลยนะครับ ก็จะชื่อ program Bootcamp นะครับผม ก็พิมพ์เข้าไปในช่อง search ได้เลยนะครับ ก็พิมพ์ตามผมแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวให้เราทำการเปิด program ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็คลิกตามผมไปเลยนะครับผม คลิกที่ปุ่มนี้นะครับผม คลิกเลยครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเลือกนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ทุกเมนูนะครับ แล้วเราเพราะว่าเราจะสร้างไฟล์ image ไฟล์ boot ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะลูกศรสีเขียวนะครับผมก็จะแสดงว่าตัวแฟลชไดรฟ์ของเราชื่ออะไรนะครับผม แล้วก็ไปนำไฟล์ image นะครับ ที่เราก๊อปไว้นะครับผมอันนี้ผมก๊อปไฟล์ image ไว้หน้าจอนะครับ ที่เป็นไฟล์ Windows นะครับ ผมก็จะไป browse มานะครับผม ก็สำหรับของใครที่อยู่ตรงไหนนะครับ ก็ไป browse ตัวไฟล์ Windows มาเลยนะครับ แล้วก็กดต่อไปได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมแล้วก็กดตัวนี้เลยนะครับ แล้ว program นะครับผมจะทำการ format นะครับ จะทำการ format ตัว flash drive ของเรานะครับผมแล้วก็จะติดตั้งไฟล์ Windows นะครับผมลงไปใน flash drive นะครับแฟลชไดรฟ์นะครับ ควรที่จะเป็นแฟลชไดรฟ์เปล่านะครับผมอย่าเอาแฟลชไดรฟ์ที่มีงานสำคัญมานะครับผมเพราะว่า program ตัวนี้จะ format นะครับ แล้วก็ทำไฟล์ติดตั้ง Windows ให้เรานะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผมสำหรับขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับผมควรที่จะต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะโหลดตัว driver นะครับของ Windows มานะครับ มาเก็บไว้ในตัวแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ ถ้าไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ย มันก็จะอาจจะ error นะครับ หรือว่ามันจะถามหาตัว network ในภายหลังได้นะครับ หลังจากที่ program ติดตั้งตัวไฟล์ Windows เสร็จแล้วนะครับผม มันก็จะถามหาตัวรหัสผ่านของ ตัวเครื่องของเรานะครับ ให้เราใส่ไปเลยนะครับผม แล้วก็กดนะครับตามผมเลยนะครับ แล้วทีนี้นะครับ มันจะมาในหน้าของแบ่งไดรฟ์นะครับผม เราก็ลากนะครับ ไดรฟ์ของ Windows นะครับ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ก็สามารถ ลากได้ ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วแต่ใครจะใช้มากใช้น้อยนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับ ตัวผู้ใช้เองนะครับผม ก็ลากได้เลยนะครับ ลากเสร็จก็มากดนะครับตัวนี้นะ แล้วก็รอสักครู่นะครับ program จะทำการแบ่งไดรฟ์แล้วก็จะ รีสตาร์ทเครื่องนะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็มันจะทำการติดตั้ง Windows ให้เรานะครับ ครับผมพอรีสตาร์ทแล้วเนี่ยไอ ตัวเครื่องจะทำการติดตั้ง Windows เหมือนที่เราติดตั้ง Windows ในเครื่องอื่นๆ หรือว่าเครื่องที่เป็นเครื่องทั่วไป เหมือนกันนะครับผมเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถติดตั้ง Windows ลงไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่เคยติดตั้ง Windows อยู่แล้วนะครับผม หรือว่าใครที่ยังไม่เคยติดตั้ง Windows นะครับ ก็สามารถทำตามผมไปได้เลยนะครับ ก็ รอมันบูต Windows สักนิดนึงนะครับผม พอมาถึงนะครับผมขั้นตอนนี้เราก็รอสักพักนะครับ Windows จะทำการ setting ค่าต่างๆให้เรานะครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะต้องเลือกภาษานะครับผมภาษาคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ ในช่องที่2นะครับ เราจะต้องเลือกเป็น คีย์บอร์ดที่เป็นภาษาไทยนะครับ ก็ทำตามผมได้เลยนะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับผมเราก็มาใส่คีย์นะครับ ตัวคีย์ของ Windows นั่นเองนะครับ หรือของใครที่เป็นตัวที่ Activate มาแล้วเรียบร้อยไม่ต้องใส่คีย์ก็อาจจะไม่ต้องมี ในส่วนตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าใครมีให้ใส่เราก็ ต้องใส่คีย์เข้าไปนะครับผม ก็ program จะแสดงขึ้นมานะครับผมว่าตัวที่ Windows ตัวนี้เราเป็น Windows เวอร์ชันไหนนะครับผมตัวนี้ของผมเป็น Windows 10 Pro 64 บิตนะครับ ก็คลิกนะครับถูกตัวนี้1ครั้งนะครับ แล้วก็คลิก Next ไปนะครับผม ทีนี้มาในส่วนนี้นะครับ ให้เรามา format นะครับ คลิกตรงที่เขียนว่า Bootcamp นะครับผม แล้วก็มา format ตัว hard disk ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็คลิก next ไปอีกทีนะครับผมเพื่อทำการติดตั้ง Windows นะครับ ก็จะรอในส่วนนี้ Windows ตัวเครื่องจะทำการติดตั้ง Windows ให้เราอยู่ สักพักนะครับผมก็ไม่นานนะครับ พอติดตั้งไปเรื่อยๆนะครับผม program ก็จะทำการรีสตาร์ทนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ ก็มาที่ขั้นตอนการตั้งชื่อ ตัว Windows นะครับ แล้วก็เซตค่าพื้นฐานนะครับผมพวก วันที่โซนเวลาอะไรประมาณนี้นะครับเซต Wi-Fi นะครับ อันนี้เราก็ทำตามขั้นตอนไปได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ในการติดตั้ง Windows นะครับ ก็สำหรับ เพื่อนๆนะครับผมที่ดูคลิปแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับผมหรือว่าจะเข้าไป ติดตามกันได้ที่ กลุ่ม IT GARK-GARK นะครับผมใน Facebook นะครับ สำหรับใครที่มีปัญหานะครับผมสามารถ โพสต์สอบถามได้นะครับผมหรือว่าคอมเมนต์ที่ใต้คลิป เพื่อสอบถามไปได้เลยนะครับผมยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็สำหรับ เพื่อนๆที่ดูคลิปนะครับผมต้องขอขอบคุณมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คืออาจจะมีแบบ อธิบายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเป็นคลิปที่ผมบันทึก ไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาบรรยายในภายหลังนะครับผมเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของการ อัดวิดีโอเนาะเวลาผมอยู่ในร้านเนี่ยมีเสียงดังนะครับผมแล้วก็ลูกค้าเข้าออกตลอดนะครับผมไม่สะดวกที่จะมานั่งแล้วก็อัดวิดีโอนะครับผมต้องอัดวิดีโอ ไว้แล้วก็ มา บรรยายนะครับแล้วก็มาคอมเมนต์นะครับ หลังจากที่ผมปิดร้านแล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับให้เราใส่ชื่อนะครับ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ตามผมก็ได้นะครับอาจจะใส่ชื่อตัวเองก็ได้นะครับ ก็พิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับคนไหนที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ บอกได้เลยนะครับถ้าผมสะดวกหรือว่าผมสามารถทำได้นะครับผมจะ รีบทำให้เลยนะครับผม ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมในการติดตั้ง Windows นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายในเรื่องของการสลับ กดปุ่มใช้งานนะครับสำหรับ2 OS นะครับ ว่าเราจะสลับ Windows หรือว่าสลับกับMac OS ยังไงนะครับ ในการใช้งานนะครับ ก็มาดูกันนะครับผม แต่ ก่อนจะถึงขั้นตอนนั้นนะครับผม พอมาถึง Windows นะครับ Windows จะให้ติดตั้ง Bootcamp ใน Windows ก่อนนะครับผม ซึ่ง program จะทำการ ขึ้นมาให้เรากด Next นะครับ กดยอมรับต่างๆนะครับ เพื่อที่จะอาจจะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือขั้นตอนอะไร น่าจะเป็นขั้นตอนการ พวก driver ต่างๆนะครับผมอันนี้เราต้องติดตั้งนะครับ ก็ทำตามผมไปได้เลยนะครับผม แล้วก็การใช้งานนะครับผม2 OS นะครับ เราจะใช้ยังไงนะครับ ในกรณีที่เรา จะใช้ Windows หรืออยากสลับไปใช้ Mac OS นะครับผม อันนี้ก็คือ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ในการเปิดเครื่องคือให้เรากดปุ่ม Option ครับค้างไว้นะครับผม แล้วก็มันจะมีขึ้นมาให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกใช้เป็น Windows หรือว่าเป็น Mac OS นะครับผมก็ ลองมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องให้ขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยมาดูนะครับผมว่าเราจะสลับใช้งาน ตัว Windows ยังไงนะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะรีสตาร์ทนะครับ แล้วทีนี้นะครับเรามาดูว่าถ้าเราจะเปิดนะครับผมแล้วก็อยากสลับใช้งาน OS 2 OS เนี่ยแล้วเราต้องการเลือกนะเราต้องกดยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรามาเปิดเครื่องก่อนนะครับผมไปกดปุ่ม power นะครับผม ที่ตัวเครื่องนะครับ กดเลยนะครับผม แล้วก็เรามากด หลังจากกดเปิดแล้วเรามากดปุ่ม ที่เป็น option นะครับผมกดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้จนกว่า ตัว เครื่องนะครับจะขึ้นเมนูนะครับ จะขึ้นเมนูที่เป็น2เมนูขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เลือกตัวระบบปฏิบัติการที่เราต้องการใช้งานได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ซึ่งสะดวกมากนะครับผมในการใช้งานนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ยังไงคืนนี้ก็ต้องขอ ลาเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ